ทีนี้เรามาดู
ครับ
เทนคืองวงเงียแถเทน
หัวข้อ
<laughs>
3.3 นะคะ การหาความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมเราเปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยนะคะ หน้า 56 นะคะ ทีนี้เรามาดูประพจน์ เวลาที่เรานำมาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมแล้วนะคะ จะสามารถบอกค่าความเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จได้นะคะ ทีนี้ตัวเชื่อมมันจะมีอยู่กี่กรณีเอ่ย มีกี่กรณีคะ เราดูซิตัวเชื่อมมีกี่กรณี
สองกรณี
มี2กรณี เรามาดูกรณีแรกก่อนนะคะ ก็คือการหาค่าความจริงของประพจน์ ที่มี ตัวเชื่อมในกรณีที่ทราบค่าความจริงของประพจน์ย่อยนะคะ อันนี้คือกรณีที่1นะคะ กรณีที่1คือเราอะไรคะ ตัวนี้คือ เป็นไง กรณีที่
คือ
เราทราบ ค่าความจริงนะคะ ค่าความจริงของประพจน์ย่อย ทีนี้ การหาค่าความจริง จะทำตามลำดับตัวเชื่อมนะคะ เวลาหาค่านะ เนี่ย ทำตาม ลำดับตัวเชื่อม คืออะไรบ้างคะลำดับตัวเชื่อม N ใช่ไหม สัญลักษณ์นี้คืออะไรจำได้ไหม จำได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
จำสัญลักษณ์แต่ละตัวได้ไหมเราเรียน
ไม่ได้ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้ว
ขึ้นคู่เบิดละค่ะ
ตายแล้ว
แบบเออหรือ
ตัวแรกเราเรียกว่า และ อันนี้คือจำนวน n ตัวนี้คือจำนวน สัญลักษณ์นี้คือ และตัวเชื่อมและ ตัวถัดไปคืออะไรคะ
หรือ
หรือ ตัวถัดไปค่ะ นี่คืออะไร อันนี้คือแล้ว และตัวนี้คืออะไรคะ
เบื่อครับ
ตัวนี้คือถ้าแล้วนะ ถ้าจุดๆๆแล้วก็แล้ว ตัวนี้จะเป็นอะไรคะ
ก็ต่อเมื่อ
จำบ่ได้อะครู
ก็ ต่อเมื่อ เราสามารถเปิดกลับไปทบทวนได้นะคะ ทีนี้เรารู้ลำดับแล้วนะ เวลาหาค่าให้หาตามลำดับ ตามนี้ คือถ้าไม่มีวงเล็บเข้ามาครอบในโจทย์ เราจะทำการหาค่าตามลำดับตามนี้ แต่เมื่อไหร่ที่มีวงเล็บ เข้ามา มันก็หลักการเหมือนคณิตศาสตร์ทั่วไป คือเราจะต้องทำในวงเล็บก่อน โอเคไหมคะ เราจะไปเริ่มดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ
เสียงทอนเลยเสียงทอน
ตัวอย่างที่หนึ่ง กำหนดให้อะไรคะ
กำหนดให้ P และ Q อ่ะ
P และ Q มีค่าความจริง และ
และ R
R มี
ค่าความจริงเป็นเท็จ
มีค่า
เพชรดาสุดยอด
แป๊บหนึ่งนะ
มึงจิแตกแล้วซื้อเขา มึงกู กูก็เพิ่งตื่นกูก็อยากเปิดกล้องกูอยากกูตื่นกูตื่นกู
หิวข้าวครับ
และ R นะคะ มี ค่าความจริง
ไม่สวยอ่ะ
เป็นเท็จ ทีนี้โจทย์เขาให้หาอะไรคะ จงหา ค่าความจริง ของอะไร
ยู
ของ P
สัญลักษณ์นี้คืออะไรคะ สัญลักษณ์นี้คืออะไร
หรือเอ้ยและบ่
นิเสธ นิเสธ P
โอ้ยบ่ได้เบิ่ง
และอะไร และหรือ และหรือหรือนี่
วิเศษเหรอคะครูตัววี
นี่นิเสธตัวเนี้ย
ตัวแรกแหม
นิเสธ P สัญลักษณ์นี้คือและหรือหรือคะ
อ๋อ ตัวอันยึกยักยึกยัก
ตัวนี้คือหรือนะ
จะนอน
อย่าสับสน ถ้าและจะต้องคว่ำลงนะคะ
ค่ะ
โอเคไหม
ครับ
ในวงเล็บนิเสธ P หรือ Q สัญลักษณ์นี้คืออะไรคะ ถ้าแล้ว R ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้วิธีทำนะคะ วิธีทำเราก็เขียนโจทย์ ก่อนลอกโจทย์ลงมา อ่ะ ทีนี้ P ค่า P กำหนดให้ค่า P เป็นเท่าไหร่คะ จะเริ่มที่ จริงใช่ไหม
ค่ะ
Q ก็ จริง R เป็น เท็จ เรามาดูคู่แรก ถ้า P ปกติเป็นจริง แต่เมื่อไหร่ที่เป็นนิเสธ คือค่า
ปฏิเทศ
จะเปลี่ยนเป็นตรงข้าม ตรงข้ามกับจริงคืออะไรคะ
เท็จ
คือเท็จ ทีนี้เรามาดูคู่ที่สอง F กับ T เจอกัน เท็จกับจริง เชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรคะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ
หรือ
เท็จหรือจริง คำตอบที่ได้จะเป็นอะไรคะ
เชส
เท็จ
เป็นจริง เขาใช้คำว่าหรือ
เอา
แต่ถ้าและนะถึงจะเป็นเท็จ เราต้องกลับไปดูตารางที่เราเรียนในคาบที่แล้วนะคะ ทีนี้ฝั่งนี้เราทำเรียบร้อยหมดละ ทีนี้เราก็มาทำคู่สุดท้าย สัญลักษณ์นี้ก็คือก็ตอบ ถ้าแล้วใช่ไหมคะ จริง ถ้าแล้วเท็จ คำตอบที่ได้คืออะไรคะ
เท็จ
จะเป็นเท็จ เราก็จะได้คำตอบแล้ว คำตอบคืออยู่ตรงเนี้ย คือคู่ สุดท้าย เราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่า ดังนั้น นิเสธ P หรือ Q ถ้าแล้ว R มีค่าความจริง อ้าว ใครเปิดอะไรเนาะ
เงา
มีค่าความจริงเป็น
หึ
เท็จ โอเคไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหม
ไม่มีค่ะ
โอเค ผ่านได้นะคะ
ได้ค่ะ
ผ่านเลย
จะเข้าใจบ่เข้าใจบุ
เออกับบอกไปตามเนื้อเรื่องอะล่ะเข้าใจว่าเข้าใจกันที่หลังไม่ต้องว่ากัน
อ่ะ ทีนี้ดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองกำหนดให้อะไรคะ
P
ให้ P Q R
กำหนดให้ P
R
Q R
Q R
มีค่าความจริง
เดี๋ยวนะ R ไม่มีต่อละ มีค่า
ความจริงเป็น
หนาว
ความจริง
จริง
เป็นจริง
และเอส
และ H
ใช่ครับใช่แล้ว
มีค่า
เอาไปเท็จเป็นจริง
ความจริง
จริงเป็นเท็จ
เป็นเท็จ จงหาค่าความจริง ของ อะไรคะ อันนี้เศษอยู่ข้างนอกนะข้อนี้เดี๋ยวเอาใหม่เขียนใหม่ดีกว่า
โอ้ย
ชัดนะคะ นิเสธ P หรือ Q ก็ต่อเมื่อ R
กระดาษ
ถ้าแล้ว H นะคะ เหมือนเดิมให้พวกเราลอกโจทย์ลงมาก่อน นิเสธ P หรือ Q ถ้าแล้ว R ก็ต่อเมื่อ R ถ้าแล้ว H นะคะ เหมือนเดิม ถ้าความเป็นจริงใช่ไหมคะ จริง จริง แล้วแทนค่าเข้าไป จริง แล้วก็เท็จ ใช่ไหม ทีเนี้ย เราทำคู่ในวงเล็บก่อน เมื่อกี้เราทำนิเสธเลย เพราะว่านิเสธมันอยู่ในวงเล็บตัวอย่างที่หนึ่งถูกไหม แต่ตัวอย่างนี้ นิเสธอยู่ข้างนอก ฉะนั้นเราจะต้องทำคู่ที่อยู่ข้างในก่อน จริงหรือจริง คำตอบที่ได้คืออะไรคะ
จริง
จริงหรือจริงย่อมเป็นจริงนะคะ ทีนี้เราทำในนี้เสร็จแล้ว ทีนี้มาเจอสัญลักษณ์นิเสธ นิเสธความหมายของนิเสธคือค่าจะเป็น ฝั่งตรงข้ามอะตรงข้ามจริงคืออะไรคะ
เท็จ
ก็จะเป็นเท็จฝั่งนี้เสร็จแล้ว เรามาทำคู่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ เราอย่าเพิ่งเอาตรงนี้ข้ามไปนะ ตัวอย่างข้อที่แล้วเราเอาข้ามไปได้เพราะว่าตรงนี้มีค่าค่าเดียวถูกไหมคะ ทีนี้ฝั่งนี้มีสองค่าเราต้องทำให้เป็นค่าเดียวก่อน จริง ถ้าแล้ว F ถ้าแล้วเท็จนะคะ คำตอบที่ได้จะเป็นอะไรคะ
เป็นจริง
จริงถ้าแล้วเท็จคำตอบที่ได้จะเป็นเท็จนะคะ ทีนี้เหลือฝั่งละ ค่าแล้ว เราจะมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมตัวนี้ นะคะ เอาสองตัวนี้เชื่อมกันปุ๊บ เอาใหม่เอาใหม่ขีดเส้นไม่ตรง เท็จ ก็ต่อเมื่อเท็จคำตอบที่ได้จะเป็นอะไรคะ
เป็นจริง
เป็นจริง ฉะนั้น คำตอบของเราคือเป็นจริง เราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่า ดังนั้นนะคะ นิเสธ P หรือ Q ถ้าแล้ว R ก็ต่อเมื่อ R ถ้าแล้ว S มีค่าความจริง เป็นอะไรคะ เป็นอะไร เป็นจริง โอเคไหม?